ไหนบอกแม่สิจะถ่ายจะจะถ่ายคลิปแบบไหน
โทรหาเจ๊ เดี๋ยวถ่ายคลิปแบบ
แบบไหนคะ
ยังไม่รู้
อ้าวไหน
ไม่รู้ชื่อ
ไหนชวนแม่บอกจะมาถ่ายคลิป ไม่ไม่ได้บอกให้ตั้งชื่อจะถ่ายแบบไหนไหนลองพูดโครงเรื่องให้แม่ฟังก่อน
เจ๊
ที่ถือโทรศัพท์น้อยๆมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือมาเพื่อ
ก็จะมาทำคลิป
คลิปแบบไหน
กับแม่
<laughs> ก็คลิปกับไหนก็เราก็บอกให้แม่ฟังสิว่าแม่ต้องทำยังไง
แม่ แม่ พอดูพูดว่า เอเจ๊ แม่ก็พูดว่าอะไร ทำไมทำไม
อ่า
แล้วหนูก็บอกว่าเธอมีชู้กับไอโฟนใช่ไหมแม่ก็บอกว่าใช่
อะไรมันทำไมต้องมีชู้ด้วยล่ะเด็ก เจ็ดขวบหกขวบนี่จะมามีชงมีชู้อะไร
ไม่ ไม่หมายถึงเพื่อนหมายถึงเพื่อนหมายถึงเพื่อน
นี่ที่โรงเรียน <laughs> ที่โรงเรียนเธอนี่เล่นแบบนี้กันเหรอ
หมายถึงเพื่อน
<laughs>
ก็เขาสมมุติกัน
เออก็สมมุติแม่ก็ฟังอยู่นี่ไงอ่ะแล้วอะไรยังไงต่อพอแม่บอกว่าใช่แล้วยังไงต่อ
แต่ไม่ใช่พูดว่าใช่เฉยๆใช่แล้วจะทำไม
อย่างนั้นเหรอ
อืม
ใช่แล้วแต่สมัยแล้วหนูจะตอบแม่ว่ายังไง
ตอนแม่ว่าเอาผัวขึ้นมาแม่ก็บอกว่าไม่ให้
แล้วมันต้องตัดต่อยังไงล่ะแม่ก็งง
ก็เสียงมันยาวมัน
เดี๋ยวต้องถามไอ้ทองก่อน <laughs> ทองเธอรู้เรื่องกับต้นข้าวไหม
มันนอน
เอาเหรอ
อย่าไปกวนมัน
เห็นไหมขนาดทองมันยังนอนเลย
ไม่มันนอนอยู่อย่าไปกวนมันมันเป็นบูแล้วนะ
โอเค <laughs> เป็นเป็นเป็น
มันเป็นหญ้าแล้วมันเป็นหญ้าแล้ว
มันจะเป็นปู่ได้ไงมันเป็นย่าดิมันเป็นตัวเมียมันคือตัวเมีย
เอหน้าตาเหมือนผู้ชายนะเนี่ย
อืมหน้าตาเหมือนผู้ชายเลยสวยใช่ไหม
อืมไอ้โสดเอ้ย
<laughs> ไง
เอ้ย
ไงมันจะเอาคืนแล้วนะ
เอ้ย
อย่านะเดี๋ยวมันเอาคืนนะเห็นไหมนะมันเร็วนะไอ้ทองมันเร็ว
แต่รู้เรียกกว่าไว้ทองโดนลูกบาส
เฮ้ยก็เร็วกว่าไหมล่ะก็มีแผลตลอดน่ะฮะ
อันนั้นแผลที่โรงเรียน
ใช่เหรอ ไม่ใช่แผลจากไอ้ทองเหรอ
ไม่อันที่พูดกลัวอ่ะมันเป็นแผลที่โรงเรียน
โอเคโอเคขี้เกียจคุยกับหนูละบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
สวยสวยๆทำยังไงสวยๆเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อน ไม่เอาสวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ก้มหัวลงด้วย น่ารักที่สุดในสามโลก อู้ อุตส่าห์ชม